ใครกำลังมองหารถประหยัดน้ำมันช่วงนี้ และก็ค่า maintenance ถูกๆ ฟิลแนะนำคันนี้เลย สวัสดีครับ มาพบกับเซลกาฟิลนะครับผมวันนี้ฟิลมีรถ หนึ่ง คันที่มานำเสนอลูกค้า บอกเลยว่าสวยโดนใจแน่นอน ตอบโจทย์ทุกเพศทุกวัยเลยนะ คันนี้น่ารักกระทัดรัดราคาประหยัดคุ้มค่า จะเป็นคันไหนไปไม่ได้ ต้องคันนี้คันเดียวเลยนะ Nissan Kicks e-Power หนึ่งจุดสอง V ปี สองพันยี่สิบ คันนี้ยอดขายดีมากๆเลยลูกค้า เป็น gen แรกเนาะราคาตัวนั้นเปิดตัวอยู่ล้านกว่าบาทลูกค้า ตอนนี้นะครับมาอยู่กับเราราคาถูกมากๆเลยนะ เดี๋ยวฟิวพาไปดูว่ารถคันนี้ราคาเท่าไหร่บอกเลยว่าหายไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หกสิบเปอร์เซ็นต์เลยลูกค้า คันนี้ Nissan Kicks e-Power สีขาวมุกที่สวยเลยนะ ผมบอกเลยว่าออปชันเนี่ยครบคันแล้วก็ความปลอดภัยอย่างนี้เลย โคตรดีบอกเลยนะ สมกับราคาเขาจริงๆ ไปดูกระจังหน้าของเขาเป็นรูระบายความร้อนภายในห้องเครื่องเนาะขนาดใหญ่นะครับผมโอเคเลยนะ แล้วก็มาพร้อมกับโลโก้ Nissan ซ่อนเซ็นเซอร์ ข้างในมีเซ็นเซอร์ตรวจจับวัตถุด้านหน้านะครับเบรกฉุกเฉินเตือนก่อนชน แล้วก็กล้อง Around View สามร้อยหกสิบ องศามีให้เนาะตัดด้วย piano black นะครับสีดำที่สวยเลยโครเมียมนะไฟหน้าขนาดใหญ่เป็น แอล อี ดี มาพร้อมกับไฟ daytime ด้วยนะไฟตัดหมอกคู่หน้า แอล อี ดี ให้มานะตัดด้วยสีดำตรงนี้นะครับซุ้มล้อด้านข้างสีดำนะบอกเลยว่าล้อแม็กปัดเงาจากโรงงานแท้นะคันนี้ด้านข้างเขียนคำว่า e-power เนาะกล้อง Around View สามร้อยหกสิบ องศา มาพร้อมกับไฟเลี้ยว แอล อี ดี ให้มานะครับคันนี้ติดตั้งฟิล์มมาให้เรียบร้อยแล้ว คันนี้ได้กุญแจ keyless นะนี่นะครับสภาพสวยๆเลยนะครับคันนี้ไม่ได้ปรับแต่งอะไรเพิ่มเติมเอามาขายเลยเนาะด้านท้ายของเขานะครับสวยๆไฟท้ายขนาดใหญ่มีไฟฟ้าหลังแล้วก็มีที่ปัดน้ำฝนให้ด้วยเนาะกล้อง Around View สามร้อยหกสิบ องศามีให้นะด้านท้ายก็จะมีเซ็นเซอร์ถอยให้ สี่ จุดเลยลูกค้าไฟเบรกตรงที่สามนะครับมีให้ครีบฉลามมีให้เนาะบอกเลยว่าคันนี้ตอบโจทย์นะครับสวยหรูทันสมัยในยุคนี้แน่นอนนะครับผมแล้วก็เรื่องประหยัดน้ำมันระบบความปลอดภัยคุ้มค่าแน่นอนเลยนะครับเดี๋ยวฟิวพาไปดูออปชั่นภายในว่าคันนี้มีอะไรให้มากนะครับไปดูกัน มาอยู่ที่ภายในตัวรถของเจ้า Nissan Kicks e-Power คันนี้นะคันนี้เบาะหนังนะครับสีดำที่สวยเลยเดินได้ด้วยสีเทาเนาะนี่พรีเมียมมากๆเนาะเบาะหนังเกรดพรีเมียมอย่างดีเลยจากโรงงานแท้นะลูกค้าบอกเลยเนาะนี่นะครับด้านหน้าคอนโซลหน้าเป็นหนังให้มานะแอร์แบ็กมีให้มาทั้งคันเลยลูกค้าอ่าหกจุดนะมีที่เบาะด้วยด้านหน้าคอนโซลด้านหน้านะครับด้านข้างมีให้เลยนะแล้วก็พวงมาลัยแบบ V shape นะตัดตรงนี้เนาะพวงมาลัยแบบ multi function ให้มานะลดเสียงเพิ่มเสียงระบบ cruise control มีให้นะครับผมล็อกความเร็วเนาะอ่ามี Siri ให้เนาะตัวนี้นะครับเลขไมล์ของเขาอยู่ที่ เก้าหมื่นแปดพัน โลเท่านั้นนะแล้วก็ยังมาพร้อมกับหน้าจอ ที เอฟ ที ขนาด เจ็ด นิ้วนี่นะครับผมอืมสวยๆเลยนะครับผมแล้วก็มาพร้อมกับหน้าจอ Nissan Connect นะครับต่อ Apple CarPlay Android ได้นะครับตัวนี้ก็สวยๆนะครับผม เจ็ด นิ้วแล้วก็ยังมีกล้อง Around View สามร้อยหกสิบ องศา ตัวนี้จะเป็นด้านหน้าเนาะ ดูฟุตบาทได้ด้วยนะครับผมแอร์ออโต้ให้มานะครับแอร์เย็นฉ่ำเลยนะครับแล้วก็ยังมีระบบ drive mode ให้มานะจะมีโหมด Eco โหมดสปอร์ตนะแล้วก็มีโหมด อี วี ด้วยนะครับตัวนี้จะเป็น Start Stop นะครับผมสีฟ้าเนาะย้ายมาอยู่ตรงนี้นะตัวนี้เป็นเกียร์ไฟฟ้านะลูกค้าน้ำมันเกียร์ไม่มีนะครับผมดีมากๆเลยเราก็จะลดค่าในทางน้ำมันเกียร์ไปด้วยเนาะนี่นะครับก็จะมี อ่า B นะครับผมเอ่อ D เดินหน้าเนาะกดอีกครั้งหนึงก็จะเป็น B นะครับอ่าตัวนี้ก็จะเป็น R เนาะ R ถอยหลังนะครับก็จะมีกล้องขึ้นมาให้ดูเนาะนะครับประมาณนี้เลยนะครับผมเบรกมือไฟฟ้ามีให้มาแล้วนะตัวนี้แล้วก็ยังมีออโต้โฮมาให้ด้วยนะครับคอนโซลกลางมีที่พักแขนให้นะครับนี่ประมาณนี้เลยนะครับที่ส่องสว่างเนาะม่านบังแดดมีอ่ากระจกให้มีไฟให้ด้วยนะนี่นะครับผมพรีเมียมมากๆเนาะประมาณนี้นะ แล้วก็ยังมาพร้อมกับกระจกไฟฟ้ารอบคันนะครับผมกระจกพับเก็บไฟฟ้านะครับมองข้างเนาะปรับไฟฟ้าเรียบร้อยเนาะตัวนี้ก็จะมีที่ปรับไฟหน้าสูงต่ำให้มานะครับสามระดับนะอ่าประมาณนี้เลยพวงมาลัยปรับได้นะนี่ประมาณนี้นะครับสี่ทิศทางนะครับเดี๋ยวฟิวพาไปดูผู้โดยสารด้านหลังนั่งสะดวกสบายแค่ไหนไปดูกัน มาอยู่ที่ผู้โดยสารด้านหลังของเขานะครับผมนี่นะครับมีที่ติดคาร์ซีทให้ด้วยเนาะนะครับผมนี่นั่งสะดวกสบายเลยหรือว่าเบาะเนี่ยสามารถเอนไปด้านหลังได้นะแจ้งเลยเดี๋ยวฟิวทำให้เนาะมีอุปกรณ์ปรับได้นะครับแล้วก็ยังมีที่ชาร์จแบตให้สองจุดด้วยสะดวกสบายมากๆนะครับชาร์จแบตได้เลยลูกค้านี่ประมาณนี้นะกว้างขวางนะครับผมนี่ประมาณนี้เลยเดี๋ยวฟิวพาไปดูโครงสร้างหลักเจ้า Nissan Kicks คันนี้ว่ามีชนหนักน้ำท่วมพลิกคว่ำมาไหมบอกเลยว่าไม่มีสวยเดิมทุกจุดไปดูกัน มามาดูกันนะครับโครงสร้างหลัก Nissan Kicks คันนี้นะบอกเลยว่าสวยๆเดิมๆนะครับผมนี่นะครับผมเม็ดองเม็ดอาร์คครบทุกจุดเลยนะครับจากโรงงานนะครับผมบอกเลยนะประตูด้านข้างอะไรก็เดิมๆนะครับไม่มีชนหนักน้ำท่วมพลิกคว่ำแน่นอนเนาะแผ่นเพจมีให้นะแผ่นเพจจากโรงงานนะครับนี่สวยๆนะลูกค้าเสาบีเป็นไงบ้างมีชนด้านท้ายมาไหมนะครับชนข้างมาไหมนะครับผมนี่นะครับเดิมๆนะเม็ดอาร์คเดิมเลยนะใครอยู่ใกล้บริเวณนิสสันอุบลสามารถแวะเวียนเข้ามาดูรถตัวจริงได้เลยนะ ด้านท้ายด้านท้ายของเขาก็เดิมๆนะครับไม่มีแกะไม่มีแงะเลยนะคันนี้เป็นรถ Nissan มอเตอร์นะครับผมนะครับสวยๆเลยนะครับเป็นรถผู้บริหารใช้เองเนาะด้านท้ายก็จะมีที่ เติมลมให้นะครับที่ปะยางให้เนาะก้อนต่างๆมีให้ครบคันนะครับประมาณนี้ ฝั่งนี้ล่ะเซลว่ามีชนไหมนะครับดูทุกจุดเลยนะครับอ่านะครับนี่เดิมๆนะไม่มีชนหนักน้ำท่วมมีความถ้าตรวจเจอเราซื้อคืน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะลูกค้าผมบอกเลยนะครับ จุดไหนลูกค้าอยากดูเพิ่มเติมโทรหาฟิวได้หรือว่า add ไลน์มาได้เลยเบอร์โทรที่ขึ้นให้นะครับผมอ่านี่ครับประมาณนี้นะบอกเลยว่าคันนี้สวยเดิมนะใครได้ไปคุ้มค่ามากๆเลยราคาโคตรถูกเดี๋ยวไปบอกราคากันท้ายคลิปนะลูกค้าเดี๋ยวห้องเครื่องกันว่าเป็นเครื่องยนต์ยังไงอะไรไปดูกัน มามาดูกันนะครับ ห้องเครื่องคันนี้เป็นยังไงกันบ้างเนาะชึบนะนี่นะครับห้องเครื่องของเขา ตัวนี้เครื่องยนต์ พันสองร้อย ซีซีนะกำลังปั่นไฟฟ้านะครับ เข้ามาเก็บในตัวระบบ e-power นะครับผมเข้ามาเก็บแล้วก็แปลงไฟเข้าไปในแบตเตอรี่นะครับ แล้วแบตเตอรี่ก็จะส่งออกมามอเตอร์ขับเคลื่อนนะลูกค้าประมาณนี้เลยนะครับ ระบบการทำงานต่างๆเนาะลูกค้าเข้ามาลองขับได้นะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องเบนซินนะ เติม อี สิบ เก้าหนึ่งเก้าห้า ได้เลยเนาะประมาณนี้นะครับค่าใช้จ่ายถูกมากๆเลยนะครับผมดูแลแค่น้ำมันเครื่องอย่างเดียวเลยนะลูกค้านี่นะครับประมาณนี้นะครับผมก่อนออกไปเราเปลี่ยนน้ำมันเครื่องให้นะครับผมของเหลวให้เช็คระบบต่างๆให้ หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ จุดจากศูนย์ Nissan อุบลของเรานี่แหละครับนี่นะครับด้านหน้านะครับเม็ดองเม็ดอาร์คเดิมทุกจุดนะครับน็อตไม่มีขยับนะเดิมๆนะครับคานนงคานหน้าเดิมหมดเลยประมาณนี้เลยลูกค้าวันนี้ฟิลมีโปรโมชั่นพิเศษให้เลยนะสำหรับคันนี้นะแล้วก็คันเลยนะครับคลิกเราจะมีประมาณ ห้าหก คันเนาะลูกค้าเข้ามาเลือกดูได้เลยคันนี้ก่อนออกไปเราเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องของเหลวให้ทุกอย่างนะครับและถ้าใครใช้บริเวณ Nissan อุบลเรามีแพ็กเกจ safe safe ให้ด้วยนะหนึ่งปีนะครับผมเปลี่ยนให้ สอง ครั้งนะครับผมและยังมีการรับประกันของ Nissan มอเตอร์ให้ด้วยนะครับผมรับประกันเครื่องเกียร์ให้ หนึ่ง ปีหรือ สองหมื่นห้าพัน โล แล้วก็แพ็กเกจแม็กซี่นะระบบต่างๆ สิบเจ็ด รายการ ถ้าอยากรู้ว่ามีอะไรบ้างก็ทักหาแอดมินเลยนะครับระบบไฟฟ้าระบบต่างๆของเรานี่แหละครับผมประมาณนี้เลยนะครับผมและคันนี้ฟิลมีโปรโมชั่นพิเศษให้ราคาหน้าร้าน Nissan Kicks e-Power หนึ่งจุดสอง วี ปี สองพันยี่สิบ คันนี้ ราคาหน้าร้าน ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน วันนี้ฟิวจัดโปรให้เลยนะ คันนี้เหลือเพียง สี่ร้อยเก้าสิบเก้า ลูกค้า สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะ ซื้อสดทักมาหาฟิวเลย หรือว่าใครจะผ่อนก็ทักมานะครับเครดิตดีฟรีดาวน์เหมือนเดิมนะ วันนี้ฟิวก็เอาคันนี้มาให้ดูเนาะใครชอบรูปลักษณ์ภายนอกภายในของเขาฟิวว่าคันนี้ตอบโจทย์มากๆ อัตราวิ่งศูนย์ถึงร้อยเนี่ยประมาณ เจ็ดแปด วิลูกค้าโคตรแรงนะครับเร็วประหยัดน้ำมัน แล้วก็การใช้งานในเมืองก็คุ้มค่า เติมน้ำมันเต็มถังนี้ก็คือขี่ลืมเติมนะลูกค้าประมาณนี้เลยนะครับ ก็ฝากไว้ด้วย Nissan คิกคันนี้ใครอยู่ต่างจังหวัดฟิลมีบริการส่งไฟแนนซ์ให้เซ็นถึงที่นะ แล้วก็มีบริการส่งรถถึงหน้าบ้านเลยนะครับ ถ้าใครเห็นคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์หรือว่ามีญาติพี่น้องอยากได้ก็แนะนำมาหาฟิลได้เลยนะครับ มีค่าแนะนำให้สูงสุด หมื่น บาทนะ วันนี้ฟิลก็ฝากไว้ด้วยเจ้าคันนี้ วันนี้ก็มาเปลี่ยน location กันหน่อยนะครับผมฟิลก็มาถ่ายอยู่ด้านหลังของเต็นท์นะข้างด้านหลังก็จะเป็นสนามบอลนะครับผมมี สอง สนามนะที่ยูปาร์คของเรานี่แหละยูปาร์คอุบลติดกันกับ Nissan อุบลของเราเลยนะครับผมใครสะดวกก็แวะเข้ามาใช้บริการได้นะครับวันนี้ฟิลก็ฝาก Nissan คิกคันนี้ไว้ด้วยนะครับผมใครสนใจโทรหาฟิลได้เลยนะ เบอร์ ศูนย์ หก สี่ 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 เก้า สี่ แปด ศูนย์ สาม เซลฟิลนะครับเบอร์นี้ add ไลน์ขึ้นเลยนะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยคลิปหน้าจะพาไปดูคันไหน ติดตามเลย จัดไป